สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ จากจูนช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ แสดงว่าคลิปนี้จูนไม่ได้มาเมาท์มอยคนเดียวค่ะ จูนมีแขกรับเชิญมาเมาท์มอยด้วยค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะจูนบอกเลยว่าตัวจูนเองอะตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นน้องคนนึงนะคะ ที่จูนอะรู้จักมาหลายปีแล้ว แล้วก็อยากจะสัมภาษณ์เขามากๆค่ะ เพราะอะไรที่อยากสัมภาษณ์เขามากๆ เพราะว่าจูนน่ะได้รู้จักกับน้องเขาเนี่ยตอนที่อู้หลายปีแต่ก่อนโควิดเลยนะ ตอนที่น้องเขาใน inbox มาคุยกับจูน เพราะว่าเขาอยากจะมาทำงานที่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็หนึ่งในประเทศที่เป็นเป้าหมายที่ทำให้เขาสนใจอยากจะมาทำงานก็คือนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราคุยกันแบบว่าอุ้ยเราจะหาช่องทางยังไงอ่ะแบบอยากจะให้น้องเขามาทำงานนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่ามันยากมากๆเลย เพราะเป็นสายอาชีพที่แบบขอวีซ่าทำงานกันค่อนข้างยากอะค่ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ น้องก็ส่งข่าวมาบอกว่าตัวเขาเนี่ยสามารถขอวีซ่าทำงานค่ะ ในสายอาชีพของเขาเนี่ยวีซ่าทำงานเลยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ มาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ โอ้โห จูนรู้ข่าวแล้วจูนแบบว้าวมากๆเลยค่ะ ก็เลยรอโอกาสวันที่น้องเขานะคะ เดินทางมาถึงประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ แล้วก็มาสัมภาษณ์น้องเขาค่ะ โอเคค่ะ จูนก็ไม่อยากให้เสียเวลาฟังจูนเมาท์มอยเยอะนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนน่ะไปเจอน้องเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้ะก๊อต โอ้ไปไปเรียกก๊อตแล้วยังไม่ทันที่แนะนำตัว
สวัสดีครับ
งั้นก่อนอื่นก่อนอื่นนะ
<chuckles>
ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาคลิปนี้กัน เดี๋ยวพี่จูนขอให้ก๊อตแนะนำตัวนิดนึงว่าก๊อตเนี่ยเป็นใคร แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ แล้วก็อยากให้ก๊อตเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าก่อนที่จะมาทำงานอาชีพนี้ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย ก๊อตทำงานอะไรที่ไทยจ้ะ
สวัสดีครับผมชื่อชื่อก๊อตนะครับปัจจุบันทำอาชีพเป็นบาริสต้านะครับผม
อ๋อ
ใช่ครับบาริสต้าอ่าอยู่ที่ไทยก็เป็นบาริสต้าครับเป็นทำบาริสต้ามาประมาณประมาณห้าปีแล้วครับแต่ว่าก่อนหน้าทำบาริสต้าก็ทำมาหลายงานมากครับหมายถึงว่าอ่าทำบาริสต้าเสร็จแล้วก็เปลี่ยนงานแล้วก็เหมือนยังไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนก็ชวนกลับมาทำบาริสต้าอีกก็เออก็เลยลองทำดูอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นบาริสต้ามารวมๆประมาณห้าปีครับ
โอ้
ใช่แล้วก็ปีล่าสุดก็คือเป็น manager ที่ร้านที่ไทยครับผม
ที่พี่อ่ะตื่นเต้นกับก๊อตอ่ะก็คืออย่างตอนที่ก๊อตอะนะอย่างที่เล่าไปตอนต้นคลิปแบบว่าก๊อตอะ
ครับ
ติดต่อพี่มาแล้วก็บอกว่าก๊อตอยากจะมาทำงานในสายอาชีพบาริสต้าที่นิวซีแลนด์ตอนนั้นคือแบบจับขมับเลยนะว่าแบบอุ๊ยตายแล้วก๊อตสายอาชีพเนี้ยมันแบบมันหายากมากจริงๆที่ประเทศนิวซีแลนด์น่ะเราก็เลยคุยกันว่าตอนนั้นก็คือแนะนำก๊อตว่าเออมาเรียนดีกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็คิดว่าโอ้ยากมาก
แล้วแล้วก็ อืม อืมอืมเพราะว่าตอนนั้นนะที่พี่ให้เหตุผลก๊อตอะว่ามันยากมากเนี่ยเพราะว่าอาชีพบาริสต้าเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบมันไม่ได้เป็นอาชีพขาดแคลนอะแต่ตอนนั้นเราคุยกันก่อนโควิดอะแล้วก็เป็นอาชีพที่แบบทักษะมันไม่ได้เป็นทักษะอย่างนี้ต้องออกตัวก่อนนะก๊อตพี่ไม่ได้มีเจตนาว่ามองว่าเฮ้ยบาริสต้าเป็นงานง่ายหรือบาริสต้าเป็นงานแบบว่าเฮ้ยใครทำก็ได้พี่เชื่อว่ามันก็คืองานทักษะที่มันต้องใช้ฝีมือเหมือนกันเพราะตัวพี่เองยัง
อืม
ยังทำไม่ได้เลยแต่ทีเนี้ยคือในวงกว้างอ่ะเขาก็ยังมองว่าอาชีพเนี้ยยังไม่ใช่ทักษะที่ขาดแคลนอย่างเช่นวิศวกรอาชีพเชฟหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามองไปว่าเอองั้นเราก็คงจะต้องขอวีซ่ามาเรียนเนาะตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วงี้พี่ถามย้อนกลับไปหน่อยตอนที่ก๊อตบอกว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยทำงานมาห้าปีแล้วประสบการณ์การทำงานของก๊อตเนี่ยคือห้าปีเนี่ยทำงานอย่างเดียวเลยเหรอหรือว่าก๊อตไป take course อะไรบ้างหรือเปล่า
Take course มีครับ มี มีลงเรียนกาแฟบ้างครับ ก็คือลงเรียนเรื่อง Latte Art แล้วก็อาจจะมีแบบ เราก็ไปตามแบบ เวลาแบบมีงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคอย จะคอยแบบไป ไปกับ ไปหา ไปหาเพื่อน ไปแบบ ไป ไป ไปร่วม ไปร่วมแบบคุยเรื่องกาแฟ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ มี ก็มีบ้างครับ
อ๋อก็เหมือนเราไปหาประสบการณ์เพิ่มไปหา connection เพิ่ม
ใช่ๆมีประสบการณ์เพิ่มบ้าง ใช่
อ๋อแล้วนอกจากในเรื่องของการแบบประสบการณ์การทำงานแล้วแล้วก็ไปลงคอร์สเรียนแล้วก็ไปออกงานต่างๆเนี่ยมีอะไรอีกไหมที่ทำให้แบบว่าเอ้ยก๊อตมีประสบการณ์ทางด้านอาชีพนี้แบบมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือก๊อต ก๊อต ก๊อตสนใจเรื่อง ที่เรื่องสนใจเรื่องกาแฟ ก็คือสนใจเรื่องลายบนแก้วกาแฟอะครับผมเรื่อง Latte Art ใช่ครับ
เออ
คือก๊อตก็เลยแบบ อ่า พอไปโรงเรียนแล้วก๊อตก็เลยลง ลงแข่งครับ ลงแข่งขันในกาแฟ
อะ
ใช่ครับ ลงแข่งขัน
เนาะ
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าโปรไฟล์ก๊อตเนี่ยนอกจากประสบการณ์แล้วเนี่ยก๊อตก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการลงแข่งอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ลงแข่งแบบแข่งแบบแข่งหลายเวทีมาก
เฮ้ย
ต่อให้แบบไม่ได้แบบเข้า เข้าแบบเข้ารอบ รอบลึก ๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบก็ ก็ชอบ ชอบไปแข่งครับ มัน มันสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดี แล้วก็ได้เจอเพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะก๊อตนี้พี่เพิ่งรู้พี่เพิ่งรู้ว่าแบบว่าเฮ้ยมีมีแบบนี้ด้วยโหประสบการณ์เธอไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วพี่ถามนิดนึงเมื่อกี้ก๊อตบอกแล้วเนาะว่าก๊อตอะเข้ามาทำงานที่สายอาชีพเนี่ยประมาณห้าปีแล้วก็มาจากที่เพื่อนชักชวนแล้วก่อนหน้าที่จะไปทำมาทำเป็นบาริสต้าเนี่ยก๊อตทำอย่างอื่นอย่างอื่นมาก่อนถูกต้องไหมแล้วทำไมตอนนั้นถึงมาทำบาริสต้าได้อะห้าปีที่แล้วเนี่ยเล่าย้อนให้หน่อย
<chuckles> อืมทำมา ถามว่าทำมาทุกงานไหม งาน Hospitality ทำมาแบบหลายอาชีพมากครับ เสิร์ฟก็เคยทำมาแล้วตั้งแต่ตอนแบบอายุแบบ
อืม
สิบแปดสิบเก้า เคยเสิร์ฟมา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ขายเสื้อผ้าก็เคย อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบทำงานในห้างอะ ก็คือทำ ทำมาตลอด
อืม
จากงานบริการ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราทำมาหลายงานมาก แล้วก็อาจจะมีแบบออกมาขายเสื้อผ้าเองบ้าง ออกมาขายของอะไรก็มี ก็มีบ้างครับ ซึ่งซึ่งมันก็
อืม
เราก็ค้น ค้นหาตัวตนน่ะครับว่าเราชอบ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องของเงินด้วย อะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่า เออ บาริสต้า ตอนนั้นเงินมันก็ โอ้โฮ ตั้งแต่เงินเดือนแบบ เก้าพัน หมื่น หนึ่ง ก็ถือว่าแบบ หมื่น โอ้ โอเค เยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ แล้วก็คือ ก็คือแบบทำมาเรื่อย ๆ จนแบบ จนแตะแบบหลัก มากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โอเค
อืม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 
แล้วก็เราก็ชอบแล้วเราก็ชอบชอบในสายอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เฮ้ยพี่มีความรู้สึกว่าเอ้ยก๊อตมุ่งมั่นมากเลยนะแล้วแล้วอะไรที่ทำให้เป็นจุดที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากมาทำงานต่างประเทศอ่ะ
คือพยายามหาข้อมูลครับก็คือใจหนึ่งก็คิดว่าเราเราทำตรงนี้มา มันมันเหมือนพอเราทำพอพอเราทำเหมือนในประเทศมาแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มันมันจะเริ่มตันขึ้นในในเรื่องในเรื่องของเงินแล้วก็ในเรื่องของสวัสดิการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็เลยพยายามมองหาก็คือไม่ได้ว่าเน้นแบบ <coughs> เรื่องเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่พยายามหาเรื่องสวัสดิการแล้วก็เรื่องคุณภาพชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเราพยายามมองหางานต่างประเทศซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ระบุว่าแบบเป็นประเทศไหน
เฮ้ย อืมแล้วตอนนั้นมองประเทศอะไรไปบ้าง
โหผมดูต้องหลายประเทศครับมองมองว่าหลายประเทศมากก็คือแบบถามส่งไปแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือแคนาดาก็เคย
อืม
ที่ออสเตรเลียก็เคยนิวซีแลนด์ก็เคยครับผม
อืมอืม
ก็คือหลายประเทศอยู่เหมือนกันครับ
อืมอันเนี้ยอันเนี้ยพี่อะอยากให้คนที่ดูคลิปมาถึงตรงเนี้ยแล้วก็แบบ ดูตรงนี้เอาไว้นะเพราะว่าพี่อะทำช่องอะมีคนส่งข้อความมาคุยเยอะเนาะพี่จะบอกหลายๆคนเสมอเลยก็บอกว่าอย่ามุ่งมานิวซีแลนด์ที่เดียวให้แบบเหมือนหว่านแหอะ ถ้าเรามีคุณสมบัติพร้อมเนี่ยพอพี่ฟังก๊อตมามันมีอันนึงที่พี่รู้สึกก็คือก๊อตเตรียมคุณสมบัติมาพร้อมแล้วนะ ถ้าเราเตรียมคุณสมบัติมาพร้อมปุ๊บอะเราหว่านแหเลยไปประเทศไหนก็ได้ไม่ต้องแบบว่าโอ้ยฉันต้องนิวซีแลนด์เท่านั้นไม่แน่เราอาจจะไปได้งานที่แคนาดาหรืออาจจะไปได้งานที่อเมริกาหรืออาจจะไปได้งานที่ยุโรปก็ได้ค่ะจะไปรู้ถูกต้องมากซึ่งแต่ละประเทศอะมันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเออเฮ้ยเนี่ยพี่พี่ชอบตรงนี้มากเลยที่แบบว่าก๊อตไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอะตั้งแต่ mindset ก๊อตตรงที่แบบว่าเอ้ยก๊อตไปงานแข่งนะก๊อตไปงานอีเวนต์นะเพื่อที่จะแบบหา connection หาประสบการณ์ตรงเนี้ย เออเออมันถือว่าแบบดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ พี่ถามก๊อตอ่ะถามเรื่องที่ไทยมาเยอะแล้วอันนี้เข้า part นิวซีแลนด์เลยแล้วกันพอก๊อตตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยฉันเนี่ยอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะแล้วตัวก๊อตเองจะต้องเริ่มต้นหางานแล้วงั้นพี่ขอถามใน part นิวซีแลนด์ละกันเพราะว่าช่องพี่ก็คุยเกี่ยวเรื่องนิวซีแลนด์เนาะ
ได้ครับ
ก๊อตเริ่มต้นหางานบาริสต้ายังไงเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราก็มีแผนอย่างหนึ่งแล้วแหละว่าเราอาจจะต้องแบบหาทุนแล้วก็วางแผนที่จะมาเรียน แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงแบบมาสมัครงานตรงนี้ได้เริ่มต้นยังไงอะก๊อตเล่าให้ฟังหน่อย
อย่างแรกเลยก็ก็คือก็ก็ดูเรื่องรายละเอียดในเว็บของ Immigration เลยครับ
อืม
ของของนิวซีแลนด์เลยว่ารายละเอียดเรื่องวีซ่าเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงเรื่องวีซ่าทำงานเราสามารถขอวีซ่าได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มศึกษาตรงนี้ก่อนแล้วก็พอดีไปเจอแบบตัววีซ่าตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่อยากยืนปรบยืนปรบมือให้ก๊อตเลยอะ
ใช่ <chuckles> ซึ่งรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็พยายามเข้าไปดูแบบอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะอัปเดตอยู่ตลอดก็เลยก็เลยใช่ก็เลยอัปอัปเดตตลอดก็คือเข้าไปเจอพอดีว่าแบบมันมีวีซ่าตัวนี้มาแล้วคือประเด็นก็คือมันเป็นวีซ่าตัวใหม่ซึ่งซึ่งแบบว่าเขาเพิ่งจะเปลี่ยนกฎด้วยตำแหน่งงานเนี้ยสามารถยื่นได้ครับผม
อืม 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 พี่อะพูดแล้วพูดอีกก็พูดแบบแบบเวลาใครมาถามพี่บอกว่าเข้าเว็บ
<chuckles>
Immigration เธอเข้าเว็บ Immigration เพราะว่าบางครั้งอะพี่ก็ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลในเว็บ Immigration น่ะมาอัปเดตได้ทันทีหรือแบบได้รวดเร็วอะเนาะสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้เร็วที่สุดคือตัวเราเองเนี่ยเข้าไปหาข้อมูลด้วยตัวเองโอ้โหพี่อยากยืนปรบมือให้ก๊อตตรงนี้มากเลยคือแบบ
<chuckles>
โอ้ยก็ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่เปิดคอร์สนี่เธอคือนักเรียนดีเด่นของของของโรงเรียนพี่เลยนะคือแบบสิ่งที่พี่พยายามพูดในคลิปอ่ะนั่นแหละพี่อยากให้คนแบบเห็นตรงจุดเนี้ยเราทำแบบที่ก๊อตทำเลยอะว่าถ้าเราอะโฟกัสถูกจุดว่าเราต้องหาข้อมูลที่ไหนแล้วต้องหาข้อมูลอะไรอะมันจะทำให้เราได้ข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้องแล้วก็จะนำพาเราอะมาในจุดที่เราอยากมาได้อันนี้พี่เข้าใจถูกไหม พี่พี่คิดแบบนี้อ่ะเออพอพอพี่พอก๊อตบอกว่าก๊อตไปหาข้อมูลในเว็บ
ใช่ใช่ครับ
Immigration ที่แบบโอ้เธอนี่แบบเนี่ยพี่อยากให้คนที่ดูคลิปอ่ะเนี่ยทำแบบเนี้ยทำแบบที่ก๊อตทำอ่ะค่อยๆไล่ step มาแล้วก็อย่าข้าม step นึกออกไหมอย่าข้าม step มาแล้วพอก๊อตไปเจอว่าวีซ่าอันเนี้ยมันขอได้แล้วแล้วยังไงต่อ
เราก็เลย อ่า ก็เลยดูแล้วว่าแบบ เออบาริสต้าสามารถขอวีซ่าได้
เออ
คือเขาก็ไปดูเงื่อนไขว่ามันจะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็หางานหานายจ้าง
อืม
ครับหานายจ้างเลย
ฉันชอบ step
คือพยายามหานายจ้าง
ฉันชอบ step เธอมาก เธอไล่เป็นขั้นจริงๆอ่ะคือแบบปึ๊บปึ๊บหานายจ้างก็เข้าเว็บอะไรบ้างในการหานายจ้าง
<chuckles> หานายจ้างของของนิวซีแลนด์เลยก็คือแอปพลิเคชันของ Seek ครับผม
อืมอันเนี้ยพี่จะพูดบ่อยมากเลยให้เข้าไปที่ Seek เพราะ
ใช่ของ Seek ใช่
Seek คืองานเยอะมากแต่เราไม่ได้บอกว่าต้อง Seek ที่เดียวนะก็เข้าเว็บอะไรอีกบ้างหรือเปล่าหรือเข้าเข้า Seek ที่เดียวเลย
อ่าแล้วก็มีของเฟซบุ๊กครับก็คือเป็นเพจเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มดีกว่าเป็นกลุ่มที่เขารับสมัครงานสายเป็น
อืม
Hospitality ของแบบของนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือเป็นกลุ่มที่แบบ
ใช่ใช่
รวมทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มอบโลให้เลยดีไหมเนี่ยขนาดคุยมาแบบว่าน่าจะได้ประมาณครึ่งคลิปนะโหได้อะไรจากก๊อตเยอะมากอ่ะแล้วทีนี้พอก๊อตเริ่มหางานแล้ว
<chuckles>
step ต่อไป
หางานตัวตรงที่นายจ้างคือนายจ้างสามารถสปอนเซอร์เราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเราก็ส่ง resume เลยก็คือยื่นส่งส่งอีเมลส่ง resume ไว้ส่งส่งไว้ส่งไว้หลายที่มากๆเลยครับส่งไว้เป็นแบบโอ้เป็นสิบยี่สิบที่เลยอะมีทั้งสัมภาษณ์แล้วก็ไม่สัมภาษณ์ก็มีแบบเงียบก็มี
อืมอืม
เงียบเงียบจะเยอะกว่าด้วยแบบมีสัมภาษณ์แล้วก็ไม่ได้ก็มีครับไม่ใช่ว่าแบบสัมภาษณ์แล้วปุ๊บจะได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ก็มีใช่
โอ้พี่ฟังมาถึงตรงนี้นะคือหนึ่งคือก๊อตใช้ความพยายามได้คะแนนเต็มมากๆอ่ะเพราะว่า มันไม่ใช่แบบเรื่องง่ายนะ แต่พี่อย่างนี้ มีคนมาพูดกับพี่ว่าคุณจูนการมาหางานต่างประเทศอ่ะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณจูนทำคลิปนะคะ ใช่ ไม่ได้เคยพูดเลยว่ามันง่าย แล้วพี่ก็เชื่อว่าก๊อตก็ไม่ได้พูดว่ามันง่าย
ใช่ไม่ง่าย
แต่พี่เชื่อว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปที่ใครจะทำไม่ได้ พี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งที่คนได้เห็นแล้วว่าเราก็ทำได้ ก๊อตก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งที่แบบ เอ้ย ก๊อตก็ทำได้เหมือนกันน่ะ แล้วทีนี้พอก๊อตส่ง ซี วี อะไรไปปุ๊บเนี่ย โอเค มีทั้งเงียบบ้าง เรียกสัมภาษณ์บ้าง ไม่เรียกสัมภาษณ์บ้าง งั้นพี่เอาที่ที่ก๊อตได้งานหรืออะไรกัน ที่ที่ก๊อตได้งานเนี่ย แน่นอน พอเขาเห็นประวัติก๊อตแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเขาก็ต้องเรียกสัมภาษณ์ถูกต้องไหม
ใช่ครับ เขาเรียกสัมภาษณ์ เขาก็คุยแล้วเขาก็จะนัดสัมภาษณ์เรา
อืม อืม
เป็น interview ผ่านแบบวิดีโอคอลครับ
อืม แล้วพี่อยากรู้ว่าขั้นตอนไหนเขาขอก่อน เขาขอดูเอกสารแบบใบผ่านงาน เอกสารอะไรอย่างนี้ก่อนไหม หรือว่าสัมภาษณ์ก่อน
อ่า ใบผ่าน เขา เขาดู resume ครับ แล้วก็
อืม
มีเอก ดูเอกสารก่อนบ้าง ใช่ครับ
อืม อืม ว่าแบบว่า อ่า เธอใน ซี วี ใน เรซูเม่ เธอเขียนว่าเธอผ่านงานที่นั่นที่นี่มาห้าปี แสดงว่าก็ก็ต้องเตรียมเอกสารอีกส่วนหนึ่งเพื่อเป็นหลักฐานใน เรซูเม่ หรือ ซี วี ก็ด้วยเหมือนกันว่าฉันพูดจริงนะ ฉันมีประสบการณ์จริงนะ ฉันผ่านงานมาจริงนะ ฉันเคยผ่านการแข่งขันมาจริงนะ ก็ก็ต้องมีตรงนั้น support ด้วยถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ครับ ก็คือมี มีพวกเอกสารเรื่อง อ่า ประวัติการทำงาน หรือว่าใบผ่านงาน ใบ certificate ต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ก็คือต้องเตรียมไว้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือนเราสมัครงานปกติทั่วไปอะครับว่าแบบเรา เราจะไปแบบ คือถ้าเราไม่มีเลย อย่างเงี้ย ถ้าเขาขอมาเราก็ไม่ได้
พี่พี่ไม่ได้นี่อันนี้บอกเลยนะ
ใช่ไหมครับ <chuckles>
ไม่ได้เตรียมกันเลยนะ เนี่ยเขาตอบเองนะ เพราะว่าคนก็ถามมาเยอะก๊อตว่าสมัครงานน่ะ ที่ต่างประเทศต้องสมัครยังไงคะ พี่จะตอบตลอดเลยนะ แบบเอาจริงก๊อตคนน่ะเกลียดพี่เยอะมากกว่า subscribe หมื่นสามใช่ปะ เกลียดประมาณแปดหมื่น พี่จะตอบเลยบอก
อืม
สมัครงานเหมือนไทยอะค่ะ พี่จะตอบอย่างนี้นะ สมัครงานเหมือนไทยคือการสมัครงานต่างประเทศกับสมัครงานที่ไทยหรือสมัครงานที่ไหนก็ได้ทั่วโลกอะมันคือเรื่องเดียวกันเว้ยใช่ไหมก๊อตคือหนึ่งส่ง
ใช่ครับ
ใบแนะนำตัวเราก็คือ ซี วี Resume อะไรก็ว่ากันไป สอง เอกสารที่เป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เราพูดไปมันคือความจริงที่ไทยก็ต้องใช้เหมือนกัน พี่เรียนจบอะไรมาใบปริญญาเอ่ยอ่ะไม่ใช่แค่เขียนว่าฉันจบที่นี่มาฉันก็ต้องแนบทรานสคริปต์ไปให้เขาดูด้วยเหมือนกันถูกต้องไหม
ใช่ครับ อืม
มันคือมันคือเรื่องเดียวกันเลยพี่พยายามจะบอกหลายๆคนที่เขาแบบดูช่องพี่แล้วเขาจะถามแบบเนาะถามอย่างเงี้ยเนี่ยก๊อตก๊อตพี่ขอบคุณก๊อตมากที่ก๊อตพูดประเด็นนี้แต่เมื่อกี้
ใช่ครับ ได้ยินดีครับผม
เมื่อกี้พี่ได้ยินอันหนึ่งที่ก๊อตบอกว่าก๊อตสัมภาษณ์แน่นอนต้องสัมภาษณ์เป็น
ภาษาอังกฤษครับ
งั้นแสดงว่าตัวก๊อตเองก็มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างแล้วใช่ไหมหรือว่า
ก็ ก็ ใช่ มีมาบ้าง
มีบ้างแล้วเพียงพี่ถามย้อนกลับไปหน่อยว่าก๊อตมีการเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษไหมหรือว่าฉันก็แค่โฟกัสว่าฉันอยากจะหางานสมัครงานแล้วก็สมัครงานไปค่อยว่ากันหรือว่าก๊อตมีการเตรียมตัวภาษาอังกฤษอะไรเพิ่มเติมในระหว่างที่หางานด้วยหรือเปล่า
อ่า ก่อนหน้านี้มีครับ มีการเตรียมตัว ก็คือก๊อตไปลงเรียนคอร์สเรียนภาษาอังกฤษไว้ ใช่ครับ ลงคอร์สเรียน น่าจะก่อนต้น ต้น ต้นปี อะไรอย่างงี้นะครับประมาณนี้แหละ
อืม อืม
ใช่ ลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษไว้ครับผม
อืม
โดย โดยพื้นฐานปกติก็คือเป็นคนแบบพอ พอเข้าใจอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่
พอฟังได้ พอเข้าใจ ใช่ครับ
แต่เราก็เรียนเพิ่มไว้เพื่อที่ว่าเราก็จะได้เหมือนแบบมีความมั่นใจมากขึ้นหรือว่ารู้อะไรมากขึ้นถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แหมก็พี่อยากเขียนหนังสือเธอจังเลยเนี่ย How to สมัครงานต่างประเทศหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย คือก๊อตไล่มาเป็น step หมดเลยแล้วก๊อตทำทุกอย่างที่แบบ คืออย่างนี้ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าน้องอ่ะเขาได้งานแล้วเขาทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองจูนไม่ได้มา take credit ว่าเฮ้ยน้องติดตามเราแล้วน้องทำอย่างที่เราพูดแล้วก็ได้ไม่ใช่ค่ะคืออยากจะบอกว่าสิ่งที่จูนอ่ะพยายามจะสื่อออกทุกคลิปเนี่ยมันคือเรื่องพื้นฐานทั่วๆไปจูนไม่ได้เก่งไม่ได้คิดอะไรเองมันคือเรื่องพื้นฐานว่าถ้าคุณทำแบบเนี้ยคุณก็จะได้ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนกันซึ่งซึ่งน้องก็ทำของเขาเองอ่ะแล้วมันพิสูจเลยว่าสิ่งที่เราพยายามจะบอกมาว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษอ่ะมันต้องพอได้บ้างนะมันอาจจะไม่ต้องได้แบบเหมือน native speaker ก็ได้ไม่ต้อง ไอเอลเจ็ดจุดห้า
อืมใช่ครับ
ก็ได้แต่มันจะต้องได้บ้างเพราะไม่งั้นแล้วถามหน่อยว่าจะสัมภาษณ์ยังไงใช่ไหมก่อน
ใช่ครับ
อืมแล้วเราพอสัมภาษณ์งานผ่านเสร็จปุ๊บต่อไปนี่คือยังไงสัมภาษณ์ปุ๊บเขาก็บอกเลยไหมว่าได้งานเลยก็
ก็ ยัง
welcome อะไรอย่างเงี้ยไม่หรอไม่หรอ
เขาก็ยัง เขายังไม่ได้บอก เขายังไม่บอกว่าแบบเรา เขาจะรับเรา อะไรอย่างงี้ครับ
อ่า
ก็เขาสัมภาษณ์เขาโอเค
อ๋อ
ก็คือวันนี้โอเคแล้ว อะไรอย่างเงี้ย โอเค
อืม
เขาก็จะแจ้งผลอีกทีหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวเขาจะ
อืม
เขาจะบอกอีกทีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
รอนานไหมตอนนั้นอะ
โอ้โฮ รอนานไหม ไม่รู้ด้วยดวงหรือ ช ด้วยความโชคดีประมาณวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งเขาบอกเลยครับว่า ว่า โอเค
อืม
ฉันรับคุณเข้าทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ยังแอบตกใจอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
แอบตกใจอยู่เหมือนกันครับ
อืมพอรู้พอรู้แล้วปุ๊บว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบว่าไปทำงานแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรแล้วก็
เรื่องของตัววีซา ตัวระบบของนายจ้างที่นายจ้างจะต้องจัดการให้เราครับผม
อืม อืม
ใช่ครับ
อันพี่ถามก๊อตก่อนว่านี่คือก๊อตขอวีซ่าเองหรือว่าก๊อตจ้างจ้างคนทำวีซ่า
ขอขอขอวีซาเองครับ ทำเองหมดเลย
อุ้ยเธอเธอไม่ธรรมดานะสมแล้วที่เธอเธอจะต้องมาเป็นน้องฉัน
ใช่ ทำเองหมดทุกอย่าง <chuckles> ทำเองทุกอย่างครับ ทำเองทุกอย่างจนแบบยื่นจนแบบผ่านอะ
เออ เก่งมาก อืมอืมก็คืออย่างนี้คำว่าทำเองของก๊อตเนี่ยหมายถึงว่าในส่วนของนายจ้างเขาก็ทำของเขาไปแต่ในส่วนของของก๊อตเองก๊อตก็ทำของก๊อตเองก็คืออ่ะก็ยื่นแอปพลิเคชันเข้าเว็บอะไรกันว่ากันไปใช่ไหมทีนี้พี่ถามนิดนึงว่าเอกสารในการยื่นเนี่ยใช้เอกสารประมาณไหน
ใช่ๆ ใช่ครับ ก็เอกสารทั่วไปเลย คือใบผ่านงาน ใบ
อ๋อ
อ่า ใบ เซอร์คือแบบประสบการณ์ทำงานของเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเอกสารที่เราใช้สมัครงานนั่นแหละถูกต้องไหม
ใช่ ซึ่งเตรียมพร้อมไป ใช่ ใช่ครับ
อืมอืม
เอกสารที่เขาต้องการ request ที่เขา นายจ้างเขา เขาขอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ใช่ครับ
พี่มองว่านายจ้างเนี่ยเขาน่าจะเห็นเอกสารก๊อตแล้วก็เขาก็คงเห็นแล้วแหละว่ามันมีความเป็นไปได้ในเรื่องของการขอวีซ่าด้วยเพราะเอกสารก็พร้อมประวัติก็พร้อมอะไรก็พร้อมเพราะพี่จะบอกกับจะบอกกับในคลิปอะเนาะว่า ก๊อต เรื่องงานอ่ะมันจะมีสองส่วนแยกกันก็คือเรื่องระหว่างก๊อตกับนายจ้าง กับเรื่องกับเรื่องระหว่างก๊อตกับ
ใช่ครับ
immigration ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออเพราะอย่างนี้
ครับ
เวลาพี่คุยเรื่องนี้กับใครอ่ะคนจะไม่ค่อยเห็นภาพจะมองว่าทั้งหมดอ่ะคือเรื่องเดียวกัน พี่จะบอกตลอดเลยว่าคนละเรื่องสมมุติว่าก๊อตไปสมัครงานอ่ะแล้วนายจ้างรับก๊อตแล้ว ไม่มีใครมาการันตีนะว่าก๊อตไปขอวีซ่าแล้ววีซ่าจะผ่าน ถ้าถ้าเอกสารก๊อตไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมมันไม่ใช่ว่าฉันได้งานแล้วฉันวีซ่าผ่านแน่นอนถูกต้องไหมมันคือคนละเรื่องพี่พูดถูกไหมก๊อต
ใช่ครับไม่ได้การันตี ใช่ครับ
ขอบคุณมากมีคนมา confirm คำพูดฉันสักที <laughs> เออทีนี้
คือเรา เราก็ต้องลุ้น
เออ
เราก็ต้องลุ้นเอง ลุ้นอีกว่าแบบมันจะผ่านไหม
อืม
อะไร
อืมค่ะทีนี้พอวีซ่าผ่านปุ๊บ ยังไงบินมาเลยไหมหรือว่าหรือว่าอะไรยังไงอีก
ยังครับ พอยื่นวีซาปุ๊บ โอ้โฮ รอวี ตอนรอวีซาตอนนั้น สอง เดือน ประมาณ สอง เดือนกับ สองสอง
โอ้
เดือนครับ
เรานานอยู่เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าระยะเวลา process จริง ๆ แบบเกินกว่านั้นอีกครับ ทั้งหมดเลยตั้งแต่แบบที่คุยมาเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกิน เกินอีก
ประมาณประมาณกี่เดือนได้
โอ้ ประมาณ สาม เดือน สาม เดือนกว่า ๆ ครับ
มันต้องใช้ทั้งความพยายามและความอดทนจริงๆเนาะ
ประมาณนั้น ใช่ใช่ครับ ประมาณ สาม เดือนกว่า
อืม
อืม ก็คือพอวีซาผ่านปุ๊บ ได้บินแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่
อืม
ตัวในวีซาอะครับ มันไม่ระบุ <chuckles> ว่า ว่าเราอยู่ได้กี่ปี
ไม่ตายอุปสรรค
<chuckles> ซึ่ง <chuckles> คือแบบปวดหัวมากเลย
เออจะเข้าก็เข้าไม่ได้เนาะเข้าตมดักแน่เลยเธอตกลงวีซ่าเธออะไรเนี่ย
ใช่ ใช่ ก็คือแบบ Oh my god คือแบบใน ในระบบ ก็คือมันไม่ระบุครับ
อืมมัน error
ใช่ทีนี้ ทีนี้ก็เลยติดต่อ ก็เลยคุย ก็เลยโทรไปคุยกับ Immigration
อืม
ใช่ครับผม
ก็รอกันไปเนาะแล้วแล้วสุดท้ายคือยังไงอ่ะเขาเขาส่งวีซ่ามาให้ใหม่เหรอก๊อตหรือยังไง
แล้วทีนี้ ใช่แล้วก็รอ อ่า คือ คือรอ Immigration คือหลายวันมากครับ สี่ห้า วัน
อืม
ก็คือเขาก็ไม่ได้ตอบกลับเราอะไร เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะบอก บอกเราว่า
อืม
มันเป็นยังไง มันเป็นเพราะอะไร อย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นความผิดพลาดของระบบเขา อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ
อืม
เดี๋ยวเขาจะบอกกลับ แต่ แต่ทีนี้ก็คือเราก็เลยหาข้อมูลว่าแบบ
อืม
คือเรา เราก็อยากจะบินเนาะ
อืม
เราก็เลยหาข้อมูลว่าสามารถเข้าตรงไหน แบบไปเช็กตรงไหนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคือไปเจออีเมลครับ ก็เลยแบบว่าส่งเมล ส่งเรื่องเข้าไป วันสอง วันเองครับ ก็คือเขาจะ เขาตอบเราเลยว่าแบบเราได้แก้เอกสารให้คุณแล้วนะ เขาก็ส่งเป็นตัววีซาตัวเต็มมาให้ ก็คือมีวันหมดอายุ
อืม
วัน วันอะไรปกติ ก็คือโอเคบินได้เลย
อืม
เออ ดี ดีใจมากเลย
แล้วพอก๊อตบินเข้ามาแล้วเนี่ย แน่นอนสิ่งที่ต้องเจออะสังคมใหม่แล้วเท่าที่พี่รู้เนี่ยที่พี่ตื่นเต้นก็คือร้านที่ก๊อตไปอยู่เนี่ย เป็นร้านที่มีแต่คนต่างชาติเจ้าของก็ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่สังคมไทยก๊อตเป็นคนไทยคนเดียวเลยไหม
เป็นคนไทยคนเดียวครับที่อยู่ในร้าน
โอ้โหเธอต้องติดธงชาติไทยนะด้วยความภูมิใจฉันเป็นคนไทยคนเดียว
<chuckles> ใช่ เป็น เป็นร้านฝรั่งครับ
เออ
เป็นร้านฝรั่งเลยครับ
เออ
แล้วแบบเป็นคนไทยคนเดียว Oh my god คือแบบ โอ้ คือเราคนไทยคนเดียวอะ
เออแล้วงั้นเล่าให้พี่ฟังหน่อยน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายละเพราะว่าตั้งแต่ที่ตอนเล่ามาในหูแบบ
ใช่
step ดีมากเลยอะทุกอย่างมัน success หมดแล้วทีนี้แหละชีวิตจริงและที่เราจะต้องมาทำงานกับ culture ใหม่ภาษาใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยอะอยากให้ก๊อตเล่าให้พี่ฟังคร่าวๆหน่อยว่าปรับตัวยากไหมเจอปัญหาอะไรบ้างภาษาที่เราคิดว่าเราเตรียมตัวมาแล้วยังจะเจอปัญหาอะไรอีกหรือเปล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อย
โอ้ ก็แอบช็อกเหมือนกันครับก็คือเขาที่นี่เขาพูดเร็ว
ใช่
ใช่เขาพูดเร็วเราฟังไม่ทัน
อืม
ซึ่งเราก็ต้องแบบต้องแบบขออนุญาตแบบให้เขาพูดอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมดีมาก
บางทีบางคำบางคำอาจจะฟังยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบเออคือช็อกเหมือนกันว่าแบบโอ้มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เราก็พยายามเราอยู่ทุกวันเราก็พยายามฟังพยายามพยายามแบบอ่าพยายามมองพยายามดูอะครับ
อืมอืม อืม
ใช่แล้วก็พยายามปรับตัวใช่มันก็มันก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
โอ้ยพี่ว่าไม่เกินสามเดือนพูดอะไรมาฟังได้สบาย
<chuckles>
แล้วเนี่ยก๊อตมาทำงานที่นี่ในตำแหน่งบาริสต้าเนี่ยแล้วในชีวิตจริงที่ต้องมาทำงานที่ร้านต่างชาติอะต้องทำงานอย่างอื่นด้วยไหมที่มันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับบาริสต้าหมายถึงว่างานในร้านเนาะคือแบบพี่อยากให้คนเห็นภาพว่าฉันจะมายืนชงกาแฟทำลาเต้อาร์ตสวยๆอย่างเดียวหรือเปล่าการมาทำงานต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้ไหมอยากให้อยากให้ก๊อตเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อย
โอ้การทำงานที่นี่เหรอครับมันต้องต้องทำทำทุกอย่างครับหมายถึงว่าคือเราเราสามารถทำตรงอื่นได้ด้วยก็คือทำแคชเชียร์ได้รับออเดอร์รับลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเราต้องแบบอ่าเราอบขนมได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเราต้องหมุนได้คือคือเราต้องขยับแบบสมมติว่าวันวันนี้ไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่กันสองคนคือเราต้องช่วยกัน
อืม อืม อืม
ใช่ครับเราต้องช่วยกันก็คือเราเราต้องทำได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่
พี่อยากให้คนเห็นภาพว่าการมาทำงานต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่มองว่าโอ้โหมาทำงานต่างประเทศแล้วคือแบบ position นี้ฉันต้องอยู่อย่างนี้โอ้โหพี่มองว่างานต่างประเทศเหนื่อยกว่าที่ไทยนะ
เหนื่อยมากครับเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบโอ้เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยกว่าที่ไทยแบบโอ้หลายเท่ามากก็คือแบบตกใจเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ใช่แต่ว่าเราเราพอเราผ่านงานจากที่ไทยมาแล้วอะไรครับในเรื่องงานกับบริการอะเราเราก็มีความคุ้นอยู่นิดนึงแต่ว่าไม่คุ้น
อืม
<chuckles> มันไม่ได้คุ้นเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบโอ้งานมันหนักมากหนักมากจริงๆครับ
อืม อืม
ใช่เห็นแบบที่อยู่แบบต่างประเทศหลายๆคนไม่ได้แบบสบายอะไรเงี้ยครับหนักงานหนักทุกคน
อืม แต่พี่เชื่อว่าเวลามันจะทำให้เราปรับตัวได้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่ว่างานมันเบาลงหรอกแต่มันทำให้เราอยู่กับงานหนักตรงเนี้ยได้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ด้วยความแบบว่าสนุกแล้วก็ happy กับมันพี่คิดว่านะเวลามันน่าจะจะช่วยไปก๊อตมัดอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้ได้นานเท่าไหร่ละ
โอ้ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ได้ประมาณสิบสิบกว่าวันแล้วครับสิบสองสิบสามวันแล้ว
อืม อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ฉันฉกตัวน้องมาเลยจ้ะเพราะว่าเพราะว่าตื่นเต้นกับน้องมากเราอ่ะเหมือนอย่างนี้ ตัวพี่เองเนาะก่อนจะจบคลิปเนี่ยก็คือ อยากจะทำคลิปสัมภาษณ์ก๊อตเพราะว่าเรารู้สึกว่าการ ใช้ชีวิตของก๊อตในเรื่องของการหางานเนาะในเรื่องของ mindset ทัศนคติ แล้วก็ความพยายามความอดทนของก๊อตอ่ะน่าจะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เขามีความคิดความฝัน อยากจะมาทำงานต่างประเทศได้ อยากจะให้เห็น เด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะของพี่มันรุ่นเก่าแล้วหลายปีมากแล้วอยากให้เห็นเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะว่าเขาแบบมาทำงานไงพี่กับก๊อตนี่ห่างกันแบบ generation เกือบรอบเลยนะเราก็ได้ได้เห็นว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่ๆเขาก็เขาก็มีของอ่ะแล้วเขาก็มีความพยายามด้วยเหมือนกันก็พี่ก็หวังไงก๊อตว่าคลิปเนี้ยคนที่ดูแล้วเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ยโอเคหนึ่งรู้แล้วเราต้องโฟกัสหาข้อมูลตรงไหนเนาะสองเราต้องเตรียมตัวยังไงสามสิ่งที่จะพิสูจให้เขามีกำลังใจคือเขาได้เห็นตัวอย่างแล้วว่ามันมีคนทำได้นะในอาชีพสายงาน hospitality ตรงนี้แล้วพี่รู้มาว่ามันไม่ใช่แค่บาริสต้าเดียวนะก็ตอนนี้พนักงานเสิร์ฟเอ่ยพนักงานทำความสะอาดในโรงแรมเอ่ยอะไรเงี้ยก็สามารถขอวีซ่าตัวเนี้ยมาได้ด้วยเหมือนกัน เนาะ
ใช่ครับ
รีบรีบมาเพราะเราก็ไม่รู้นะว่านิวซีแลนด์จะเปลี่ยนกฎอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวก็อยู่ไปสองปีก็จะรู้สึกแบบว่าโอ้โห immigration มันก็ขยันขยันเปลี่ยนเปลี่ยนจังเปลี่ยนบ่อยจังอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ไม่อยากให้คุณแบบรอเวลาตรงนี้โอเคก็
<chuckles>
โอ้คุยกับก๊อตมาตอนแรกว่าตั้งใจจะรบกวนเวลาก๊อตสักยี่สิบนาทีคุยแล้วเพลิน น่าจะครึ่งชั่วโมง
<laughs>
ก็ขอบคุณก๊อตมากที่สละเวลามามาเมาท์มอยกับพี่พี่อยากจะ นอกอย่างที่บอกเนาะให้คนที่เขาดูเนาะได้ได้ได้มีกำลังใจแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้จูนนะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรของก๊อตอยากจะรู้เพิ่มว่านอกจากที่เราคุยประเด็นวันนี้แล้วเนี่ยยังมีประเด็นไหนที่อยากจะถามเพิ่มเติมในสายงานอาชีพนี้ไหมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะได้หาเวลาตรงกันแล้วก็มาคุยกันให้ก๊อตมาแชร์ว่าอะไรที่ก๊อตทำแล้วมีประโยชน์แล้วบอกต่อส่งต่อได้เนี่ยเนาะพวกเรายินดีเนาะก๊อตเนาะ
ได้ครับยินดีครับผม
ค่ะแล้วยังไงก่อนจากกันไปนะคะเหมือนเดิมค่ะก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะช่วยกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งค่ะคอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้จูนได้ทำคลิปแบบนี้นะคะต่อต่อไปค่ะเพราะความตั้งใจจูนคืออยากจะทำคลิปเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลนะคะให้สำหรับคนที่อยากที่จะย้ายแล้วก็มาทำงานที่ต่างประเทศถ้าได้ดูกันค่ะโอเคค่ะไงคลิปนี้จูนกับก๊อตขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ